สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็ยังคงอยู่ในหัวข้อเดิมก็คือกฎข้อที่หนึ่งของเทอร์โมไดนามิก มีตัวอย่างเพิ่มเติมให้นักศึกษาฝึกทำ โจทย์มีอยู่ว่า แก๊สอุดมคติชนิดหนึ่ง ขยายตัวแบบอุณหภูมิคงตัว และทำงานได้ สองพันห้าร้อย จูล โจทย์ให้เราคำนวณหาพลังงานภายในที่เปลี่ยนไป และความร้อนที่เกิดขึ้นระหว่างการขยายตัว เมื่ออ่านโจทย์เสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่ผมต้องการให้นักศึกษาเขียนให้ได้ก็คือ แผนภาพแสดงการเปลี่ยนแปลงของงาน ความร้อนและก็เดลต้า U นะครับ วาดระบบขึ้นมาก่อนเลยนะครับ เมื่อวาดระบบเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปดูว่าโจทย์ให้ข้อมูลอะไรเรามาบ้างนะครับ โจทย์บอกว่าเป็นการขยายตัว อันนี้เราคงจะแม่นแล้ว ถ้าเป็นการขยายตัวงานที่เกิดขึ้นจะต้องออกจากระบบมีค่าเป็นบวกนะครับ เพราะว่าระบบทำงาน จากโจทย์บอกว่าระบบทำงานได้ สองพันห้าร้อย จูล ผมก็สามารถเขียนลูกศรแสดงงานที่เกิดจากระบบทำงานนะครับ ตามรูปนี้ งานในที่นี้นะครับจะมีค่าเป็นบวก ทีนี้โจทย์ยังบอกอีกว่า กระบวนการที่เรากำลังศึกษาอยู่นี้ เป็นกระบวนการที่อุณหภูมิคงตัวนะครับ ถามว่าอุณหภูมิคงตัว เราจะสามารถคำนวณพลังงานภายในได้อย่างไร เราก็ใช้สูตรตัวนี้เลยครับ U เท่ากับสามส่วนสอง เอ็น เค บี ที เท่ากับสามส่วนสอง เอ็น อาร์ ที ถ้าโจทย์ต้องการให้เราหาพลังงานภายในที่เปลี่ยนแปลงไป นั่นก็คือ เดลต้า U ให้เราเอา ยู สอง ลบกับ ยู หนึ่ง เราก็จะได้สูตรออกมาตามสมการสีเหลืองนี้ แต่เผอิญว่ากระบวนการที่เรากำลังศึกษาอยู่นี้นั้น อุณหภูมิคงตัว ดังนั้น T สุดท้ายลบกับ T เริ่มต้นจึงมีค่าเป็นศูนย์ ในกรณีนี้ผมก็เลยสรุปว่า พลังงานภายในที่เปลี่ยนแปลงไปมีค่าเป็นศูนย์ แล้วความร้อนที่เกิดขึ้นในระหว่างการขยายตัวของระบบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ อันนี้เราก็จะใช้สมการของกฎข้อที่หนึ่งของเทอร์โมไดนามิก เดลต้า U มีค่าเท่ากับ Q ลบ W นะครับ ตอนนี้เราทราบ เดลต้า U ทราบ W มีเพียงแค่ตัว U ตัวเดียวเท่านั้นที่เรายังไม่ทราบนะครับ เราก็แทนค่าต่างๆลงไปในสมการ ย้ายข้าง ท้ายที่สุดแล้วเราก็จะได้ Q ออกมามีค่าเท่ากับบวก สองพันห้าร้อย จูล นั่นแสดงว่า กระบวนการที่แก๊สอุดมคติขยายตัว จะมีความร้อนไหลเข้าไปในระบบนะครับ